สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมเอาพระลีลาสุโขทัยนะครับ ที่หลวงพ่อกวย นำมาถอดพิมพ์นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผสมผงอิทธิเจนะครับ แบบนี้จะหายาก จะหายากมากนะครับ เพราะว่าเราจะเห็น ที่ผ่านมือมาเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดิน นะ แล้วก็จะมีเนื้อดินผสมว่านนะครับ ก็วันนี้จริงๆแล้วเข้ามาเนี่ย มีของเข้ามาเนี่ยครบสามพิมพ์นะครับ แต่ว่ามีลูกค้าที่ติดตามกันไว้ ก็ ปิดกันไปบ้างแล้วนะครับ ก็เลย ที่มีอยู่ตอนนี้ก็จะมีเหลือเนื้อดินหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อผงพุทธคุณองค์นี้นะครับ เราก็เอามาอัปเดตให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผสมผงอิทธิเจนะครับ เนื้อ ผิวพรรณเนื้อแห้งสวยสมบูรณ์ดีนะครับ สวยสมบูรณ์ดีนะครับ ก็ถ้าเป็นเนื้อ ผงพุทธคุณนะครับ ก็จะ เขาเรียกว่าก็จะราวๆคราวประมาณนี้นะครับราวๆคราวประมาณนี้นะครับ เนื้อเนี่ยนะครับวันนะผิวพรรณนะครับจะออกขาวนะครับ จะออกขาว แต่ว่าด้วยความคมนะครับ ด้วยความคมเนี่ย พระผิวเข้มก็จะดูคมกว่านะครับ พระผิวเข้มอย่างเนื้อว่านเนี่ยนะครับ เนื้อว่านเนี่ยจะออกสีว่านนะครับ ออกสีว่านสบู่เลือดนะครับ ก็ทำให้มีความคมมีความเข้มนะครับ แต่ถ้าอย่างหลายๆคนชอบเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ชอบเนื้อผงพุทธคุณ เนื้อผงอิทธิเจนะครับ ก็จะ ชอบประมาณนี้นะครับ และโดยเฉพาะองค์นี้เนี่ย สวยล่ำนะครับ สวยล่ำเนื้อหา สวยงามนะครับ นะครับ เนื้อหาสวยงามล่องคงล่องแขนนะครับเนี่ยนะครับ เท้า คมสวยนะครับ แล้วเดี๋ยวมัน ด้านหลังนะครับ ค่อยๆดูไปทีละนิดได้ครับ ดูความสวยของพระได้เลยครับ องค์นี้นะครับ ถ้าชอบตัดสินใจชอบแล้วเนี่ยก็ ทักไลน์มาคุยกันได้นะครับ อยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับ ก็ ทักไลน์เข้ามานะครับ องค์เนี้ยนะครับ เนื้อหาสวยทีเดียวนะครับ เนื้อหาสวยทีเดียว นะครับก็ตามธรรมชาติครับ มีร่องมีรอย มีเปื้อนบ้างนะครับ มีคราบบ้างอะไรบ้างนะครับ พระก็ปาเข้าไป ห้าหกสิบ ปีแล้วนะครับ ก็เป็นธรรมดาครับ แบบนี้นะครับเนี่ย ความเป็นธรรมชาติก็ ยังมีให้เห็นอยู่เต็มองค์นะครับ นี่ก็มวลสารเห็นไหมครับ จะมีมวลสารโผล่ตามเนื้อพระตามอะไรเนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับ ก็ ถือว่าเป็นความสวย แบบหนึ่งนะครับเป็นความสวยแบบหนึ่งนะ ก็ตามนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับผมก็ ฝากแอดไลน์นะครับบ้านกูมีดี FC นะครับบ้านกูมีดี FC แอดมาได้ที่ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สองนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สอง บ้านกูมีดี FC นะครับแอดไลน์กันเข้ามา ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ไว้ใจ ให้เรา หา นะครับพระ ของหลวงพ่อกวยนะครับเราจะเน้นหาพระที่หลวงพ่อ ทันเสกทันสร้างนะครับมา ก็ถ้าใครสนใจอยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับก็ แอดไลน์แล้วก็ทักไลน์เข้ามานะครับ แคปหน้าจอรูปพระที่ตัวเองชอบมานะครับแล้วก็ทักไลน์เข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับ